สวัสดีแฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกท่าน กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมรักของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้เริ่มต้นข่าวแรก เรือเต็งจ๋าคว้าตัวแจ็คกรีลิช ดาวเตะตัวเก่งของทีมสิงห์พยองแอสตันวิลล่ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ โดย Daily Mail สื่อประเทศอังกฤษออกมาเปิดเผยว่าทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวกับแจ็คกรีลิชจอมทัพทีมชาติอังกฤษของทีมสิงห์พยองแอสตันวิลล่ามาร่วมทีม และด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขากรีลิชจึงตกเป็นข่าวย้ายออกจากถิ่นวิลล่าปาร์คและทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจคว้าตัวเพลย์เมเกอร์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปร่วมทีมก็คือทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และเดลิเมลยังเผยด้วยว่าทีมเรือใบสีฟ้าเป็นทีมที่มีโอกาสที่จะคว้าลายเซ็นของกรีลิชซึ่งมีค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ไปร่วมทีมมากที่สุดและเป็นการปาดหน้าอริร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย ทั้งนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเก่งทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเคยออกมาชื่นชมแจ็คกรีลิชอีกด้วยว่าเป็นนักเตะที่พิเศษเอามากๆและตัวกรีลิชเองก็เคยออกมาชมเควินเดอบรอยน์ว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก สำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นผลผลิตจาก Academy ของทีมสิงห์พยองลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบสี่ และลงเล่นให้กับแอสตันวิลล่าไปแล้วกว่า สองร้อย นัดทำได้ สามสิบสอง ประตูและในฤดูกาลนี้เจ้าตัวกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกโดยทำไปได้ถึง สิบ แอสซิสต์นอกจากนี้เขายังทำได้ถึง หก ประตูด้วยกัน และเรื่องราวต่อมาที่น่าสนใจประจำวันนี้สโตนถูกเรียกตัวกลับไปติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้งสำหรับแมตช์ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะพบกับซานมาริโน อัลเบเนีย และโปแลนด์ โดยแกเรธ เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อนักเตะทีมชาติอังกฤษที่เขาเรียกตัวกลับไปติดทีมเพื่อที่จะลงทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะพบกับซานมาริโน อัลเบเนีย และโปแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยมีแข้งเรือติดทีมถึง สี่ คน ประกอบด้วยจอห์น สโตน ฟิล โฟเดน ราฮีม สเตอร์ลิง และคายวอลเกอร์ โดยสโตนจะช่วยเราได้มากๆในเกมรับ เขาลงเล่นให้ทีมชาติมาแล้วหลายนัด และในช่วงเวลาหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองได้หรือไม่ แต่ในตอนนี้ จอห์นสมควรได้รับคำชื่นชมมากๆ ในการกลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม และคงเส้นคงวา โดยเขาเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของทีมเรือใบสีฟ้าในปีนี้ โดยสโตนไม่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษเลย นับตั้งแต่เกมถล่มมอนเตเนโกรไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่ฟอร์มมันยอดเยี่ยมของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี กับทีมเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ จะทำให้เขาถูกเรียกตัวกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวเป็นกำลังหลักให้กับแนวรับของทีมเรือใบสีฟ้า โดยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไม่มีกองหลังคนไหนทำประตูได้มากกว่าสโตน ซึ่งเขาทำไปแล้วถึง สี่ ประตูจาก สิบ นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก และเรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจประจำวันนี้ ฮากริฟเชื่อบาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมเดียวที่จะหยุดทีมเรือใบสีฟ้าได้ โดยโอเวนฮากริฟอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ ได้ออกมาเปิดเผยผ่าน บี ที Sport สื่อประเทศอังกฤษว่า ทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมเก่าของเป๊ปกวาร์ดิโอลาจะเป็นทีมเดียวที่จะหยุดความร้อนแรงของทีมเรือใบสีฟ้า ในการคว้าถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ได้ นี่คือทีมเรือใบสีฟ้า ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุด ปัญหาแนวรับของพวกเขาได้ถูกแก้ไขแล้ว และผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีจุดอ่อนอีกต่อไป ปีก่อนๆพวกเขาตกรอบโดยแพ้แก่โมนาโก ลิเวอร์พูล สเปอร์ และลียง แต่ในตอนนี้พวกเขาไม่ใช่ทีมเดิมอีกต่อไป ไม่เสียประตูและยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ ทีมเดียวที่ผมเห็นว่าจะหยุดพวกเขาได้ก็คือบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งเป็นแชมป์เก่ารายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งทีมยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นบาวาเรีย ไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีก และนี่คือสรุปข่าวทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่น่าสนใจทั้งหมด ประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ